ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนกราฟฟิตี้แสนอันตราย อ๋อ <laughs> สวัสดีทุกคน นักร้องซุปเปอร์กระต่ายพีพีมาแล้ว
กระต่ายพีพี
<laughs> ดนตรี เริ่มเลย พีพีแรบบิทพีพีแรบบิทรักเสียงเพลงรักเสียงเพลง ไม่ว่าใครก็ชอบฟังไม่ว่าใครก็ชอบฟังร้องกับฉัน ร้องกับฉัน ขอบคุณ โอ้ โอ้ หายไปไหนหมดฮะ
จะไม่ได้สุดยอด
จะไม่ได้เจ๋งมาก ฮะผู้ชมทิ้งฉันไปเพราะนายเหรอ โห กราฟฟิตี้มีอะไรดีนักเนี่ยเฮ้ย
ว้าวสุดยอดไปเลย
ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันจะแสดงกราฟฟิตี้ของฉันให้ดู
เฮ้ ฝีมือใคร
โอ้ ฉีด ฉีดและฉีด
ฉันทนไม่ไหวแล้ว ห้องน้ำนี่โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้
โดบี้ สีเหรอ นี่เป็นภาพวาดนี่
อะไรนะ
เด็กๆไปข้างล่างกัน
ระวังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมา โอ้โห
โอ้ ปาปิยงช่วยทำความสะอาดป้ายนี่ให้ที
รับทราบ เอ๊ะ
นี่คือป้ายเตือนระวังถนนลื่นนี่
ไม่นะใครเป็นคนวาดทับป้ายเตือนอ้อยก้นของฉันนายอำเภอลาบราดอร์หาตัวคนทำให้ที
ให้พวกเราจัดการเองฮะ
อ้าว
เกิดเหตุบางอย่างตรงนั้นน่ะไปเร็วเฮ้ย เฮ้ยฮะ
ให้ตายสิฉันจะสายแล้ว โอ้ใครเป็นคนทำแย่มากเลยเสื้อผ้าของฉันก็เลอะด้วย
โอ้ กราฟฟิตี้เป็นแบบนี้อันตรายแน่ฮะ ตรงนั้นก็มี ปาปิยองดูแลที่นี่โดบี้ไปสืบสวนกันต่อเฮ้ย
ฮะมีตรงนี้ที่นี่ด้วย
ตามรอยกราฟฟิตี้กัน
เรียบร้อย เฮ้เคบัต ถอยหลังไปหน่อย ฉันอยากดูผลงาน เอ๊ะ เอ๊ะ ฮ่า โอ้
โอ้
เจ๋งใช่ไหม
สุดเจ๋งสุดเจ๋ง
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ้าวโอ้โอ้โอ้ อ้าว โอ้ย เอ้ย ว้าว อ้าวเฮ้ยวิ่ง
อ๋อ นั่นภาพกราฟฟิตี้นี่ อ๋อฝีมือพวกเขาแน่เลย
ไม่นะ โอ้ยเจ็บนะ โอ้เราควรไปทางไหนดี ทางนี้
โอ้พวกเขาวิ่งไปไซต์ก่อสร้างแล้ว
อะไรนะนั่นอันตรายมาก
ไปเร็ว
เร็วเข้าเข้าไปเร็ว ทำไมเราอยู่ที่ไซต์ก่อสร้าง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปจากที่นี่เร็ว
น่ากลัวจังเลย
ดูสินี่คือป้ายห้ามเข้า
เพราะพวกเธอทาสีทับป้ายเธอเลยเจอเรื่องอันตราย อย่าทำแบบนั้นอีกนะโอเคไหม
<laughs> ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆเธอไม่ควรทำกราฟฟิตี้ในที่สาธารณะมันไม่ดีและมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ตัวอย่างเช่น หากป้ายสำคัญถูกกราฟฟิตี้ปิดไว้ ผู้คนอาจจะเจอปัญหาหรือได้รับบาดเจ็บ โปรดจำไว้อย่าทำกราฟฟิตี้ในที่สาธารณะ ห้อง